สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเดาได้ไหมว่าพวกเรากำลังจะไปไหนกันครับ ผมใบ้ให้ ตอนนี้พวกเราอยู่บนเขาสูงครับ
ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับวิวทิวทัศน์และบรรยากาศของขุนเขา ธรรมชาติที่สวยงามที่เที่ยวยอดฮิตของจังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ สองพี่น้องกำลังนั่ง นั่งดู ดูอะไรกันครับวัตินดูอะไรกันครับ
ดูดูหนอนโดนมดตายครับ อืม หนอนกำลังมดกำลังกินหนอน ที่ตายไปแล้ว
เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เพชรบูรณ์แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เรามาหาย่าเราก็แวะมาเที่ยวเล่นตามภาษาเราครับ จริงก็มาบ่อยมากแต่ไม่รู้จะไปที่ไหนละ อันนี้เป็นจุดชมวิวตรงทางลงไปหล่มสักครับจะเห็นว่าบรรยากาศมันดีมาก สวยมาก
เกียวดินชอบไหมครับ
ชอบมากเลยครับที่เนี่ย
สวยไหม
สวยมากครับ
อ๋อวันนี้เรา
คุณได้สวยไหมครับ
สวย วันนี้เรามาเป็นวันช่วงวันหยุดยาวนะคะ เที่ยวนี้มาบรรยากาศค่อนข้างดีนะ ฝนตกปล่อยๆแต่ว่าไม่มีแดดด้วยเขาเรียกว่าอะไรไม่มีแดดฝนตกแต่
ใช่ มันออกครึมๆนิดนึงแต่ว่าบรรยากาศดีเมฆเต็มเลยเราถ้ามันจริงถ้ามาเที่ยวขอต้องมาช่วงเวลานี้แหละ
อ่า
ใช่ครับ
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh. My oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. We are goofy, playing tag and
ไตตันทำไมนะ
หิว
มันกลัวเพราะว่ามันสูงเหรอหรือยังไงครับ
หิว
หืม
หิวอ่ะแม่
เข้าไปใกล้ๆได้
กลัวเพราะว่า อย่าผลักกระติ้นตก
ไม่ตกเขาทำเอา
ไม่ตก
ไห
ไว้
ดูสิ เออหนอน
แต่ต้ามายืนตรงนี้แล้วต้ามายืนตรงนี้
เขามีที่กั้นเอาไว้อยู่แล้วลูก
หนอน
ต้ามายืนตรงนี้
หนอน
นอนนอน
โอ้โอเค
ต้ามายืนตรงนี้เอาเตียงกับต้ามายืนตรงนี้แล้ว
ไม่เอา
วุ้งวุ้งวุ้ง
Na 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 na
โอ้ยปลิวไปแล้วล่ะ โอ้
ลมแรงมากเลยอะตรงเนี้ย
สวยไหมครับทุกคน สวยไหมเตต้า น่าสวยไหม
แต่เจ้าของลมแรงมากๆเลยตรงเนี้ย
น่าสวยไหม
ปลิวเลย
We're living like we're in the eighties. My oh my, we both look so fly like sweet.
หลังจากชมวิวจุดแรกกันไปแล้ว ก่อนจะเดินทางกันต่อเราแวะมาทานข้าวกันที่ร้านครัวแม่ชนค่ะ มื้อกลางวันนะคะ เราแวะมาทานข้าวขนมจีนเส้นสดกันนะคะ สีสันชวนทานมากอ่าอ้าวเดี๋ยวพี่เอาตินแจกจานให้แม่ เส้นขนมจีนมันสีสวยใช่ไหมคะ
แล้วแบ่งเส้นสีเขียวมาให้หน่อย
ชอบเลยเดี๋ยวต้นชอบมาก ดูเมนูเขา ราคาก็สมเหตุสมผล ราคามิตรภาพอยู่ค่ะ แถมรสชาติก็ถือว่าอร่อยอยู่นะคะ อร่อยไหมเอาพี่อาตินอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
พี่อาตินชอบไหม
ครับครับ
ร้านนี้อาตินชอบอะไรบ้าง
ขนมจีน และก็ทุกอย่างครับ
กินคนเดียวเลยส้มตำโอ้อันแครอทอันนี้ก็กินได้นะ baby แครอทเอาไหมลูก
เอาไปด้วยไหมครับ
เอาไหม
ได้
อยากกินปะล่ะ
แต่ไม่มีแครอทได้น้อยยัง
เออได้อะไรมาครับ
อาตินได้ baby แครอทมา อันเนี้ยครับ
baby แครอทนี่สามกรัมห้าสิบเองนะ แล้วก็เจลลี่
ปีโป้กรอบด้วย
อ่า
กับเจลลี่
ไป
นี่ลูกค้าชิมได้เมลอนให้ชิม
อ่ะเอาตินชิมเลย
ชิมได้ตัวนี้จะเป็นตัวหวาน
คนละครึ่ง
ที่นี่
ได้ค่ะคนละครึ่งขอบคุณค่ะ อืม หวานมาก ป๋าชอบแน่เลยอ่ะ เราซื้อไปให้ป๋าดีไหมเนี่ย
ป้า อันนี้อร่อย เอาไหม
พี่ผู้ชายเข้ามาชิมได้นะ
ซื้อมินิ
เอาเมลอน
มีบริการปอกได้เลยแบบถ้าลูกค้าจะทานก็ปอกให้ได้เลย
หวานจริง
อร่อย
อ๋อขอโทษครับชิ้นนี้โอเค
ทิ้งฝั่งนี้ครับเกิดทิ้งฝั่งนี้ได้ลูกค้าสนใจเมลอนลูกค้าที่กินได้นะครับ
เป็นไงครับ ฟันหน้ามันจะหักใช่ไหมเลยกัดไม่ได้ อร่อยไหม
จะมีทั้งหมดสามเลยครับกว่าจะไม่เหนื่อย
อันแรกมันแบบอันแรกมัน
อันแรกตกกบ
อ๋ออันแรกตกกลม
ยูผู้ชายชิมได้นะ
อ๋อครับอาตั้นชิม
แม่เอาอันแรก
อ่าเดี๋ยวค่อยมาเอา
เดี๋ยวค่อยมา
เดินเดินเดี๋ยวค่อยเดินเดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนเขาเดี๋ยวเขาแถมให้อยู่แล้ว
ได้
เดี๋ยวแถมเดี๋ยวเขาลดให้หมดละ
ได้ครับ
ลองชิมเยลลี่ดูก่อนไหมคะอันนี้ชิมฟรีได้
อันแรกมันหวาน
เอาไหม
ไปเดินไปดู
ชิมเยลลี่ดูก่อนไหมอันนี้คนละตัวกับแบบนั้นค่ะ
เยลลี่มี
เอาไปตั้ง
อ่าอันนี้จะเป็นเยลลี่ไหมได้อร่อยมากๆเลยหลุง
ใช่เลยครับ
เยลลี่อร่อยนะ
ชิมดูได้อร่อยถูกใจเขากลับมา
ที่นี่เขาใจดีให้ชิมทุกทุกร้านเลยอ่ะ
แล้วก็มีบ๊วย อันนี้จะเป็นบ๊วยแช่อิ่มน้ำผึ้งอร่อยมากค่ะลองชิมดูได้
ใจไหม
หยิบไปได้เลย
เมฆใช่ไหม
ไปเราเดินดูก่อน
ชิมด้วยไหมพี่ผู้ชายลองชิมดูได้ค่ะ
ได้ครับ
มีห่อละร้อยอร่อยถูกใจให้กับหมูนะคะ
ได้ครับ
สะดุดตรงของเล่นอีกแล้ว
แต่นี่เป็นรถหุ่นยนต์นะของหน้าสองอัน
สะดุดตรงของเล่นอีกแล้ว
อันนี้มอลลี่ใช่ไหม
เล่นนะ
ใช่มอลลี่ไป
ถึงไหนก็
มัน
นอนตกร้อน
อยากได้อ่ะชอบตัวนี้อ่ะ
ห้าสิบบาทอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อ่าจ่ายเงินด้วยครับ อ่าเอาแบงค์ห้าสิบไปเนี่ยแหละสีฟ้า
พี่ใจดีลดให้ด้วยอ่าได้แน่
ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่สูงมาก
อยู่ที่ภูทับเบิกครับ
ใช่ค่ะ ดูดูเพื่อนๆดูสิ ทางคดเคี้ยวมากเลยครับเพื่อน
ตอนขึ้นมาเป็นไงบ้างครับออสติน
ๆมึนหัวเลยครับ
ฮะ
มึนหัว
ขึ้นมาเป็นไง มึนหัวเลย
ใช่
วิวสวยไหม
สวยครับ
เราจะอ้วกไหม
อยากอ้วก สูงจริงๆ ไม่เห็นพื้นเลย
อืมเหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยใช่ไหม
ใช่
ก็หนาว หนาวมาก
เหรอ
ใช่
ครั้งแรกหรือเปล่าที่ออสตินมาภูทับเบิกเนี่ยครับ
ไม่ครับครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกก็คือตอนผมเด็กมากเลยครับ
อืม ตอนนั้นจำได้หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว เพราะตอนนั้นยังพูดไม่ได้เลย
ใช่
อากาศดีไหม
อากาศดีมากเลยครับ และสวยด้วยครับไม่สิ อากาศ
ก็ถูกแล้ว
ก็ถูกแล้ว
เออออสตินอยากย้ายมาเรียนที่นี่ไหมครับ
ไม่
อยู่ที่นี่เลย
ไม่
มันสวยนะ อากาศก็ดี โอเคไหม
อากาศดี
อืม
แต่ว่าอยากกลับไปอยู่บ้านไม่อยากอยู่นี่
เอา โถเอ้ยอยู่กับธรรมชาติไง คราวหน้ามาบ้านย่าแวะมานี่อีกไหม
เอาครับ สวย
ว้าว เจ๋งมากเลย ไตตันเหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยเนี่ย นี่ไงเราอยู่บนบนก้อนเมฆเลยนะ ไตตันอยู่สูงกว่าก้อนเมฆอีก ตัน ตันอยู่สูงกว่าก้อนเมฆอีกนะ เนี่ยดูสิเมฆอยู่ข้างล่างเลยไตตันอยู่ข้างบนก้อนเมฆเห็นไหม
ใช่พวกเราอยู่ข้างบนก้อนเมฆ เฮ้ยหนาว
ออตินชอบไหมคะขึ้นมาภูทับเบิก ขาขึ้นมาเป็นไงบ้างออติน เล่าให้เพื่อนฟังหน่อยสิ
ขาขึ้นมา
เนี่ย
เมามากเลยครับ ก็คือแบบเออมันคดเคี้ยวคดเคี้ยวเป็นเหมือนงูเลยครับ
เมื่อกี้เรามาเราเราไปถ่ายตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าเราขึ้นมาทั้งหมดกี่โค้ง
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้ง
โอ้โห ออตินคิดว่าที่นี่เป็นยังไงครับ
สวย
ยังไงต่อ
เย็น บางทีอาจจะฝนตกนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ค่อยครับ
อากาศดีนะแม่ว่า
รู้สึกเหมือนสนุกเลยอะ
ไตตันเหมือนเป็นมาสวนสนุกเหรอ อืม
ถึงแล้วครับถนนลอยฟ้า เอามีวัวอยู่บนฟ้าด้วย
ออกไปเลยแล้วกัน
ถนนลอยฟ้าถึงแล้ว
ทำไมเขาตั้งถึงตั้งชื่อว่าถนนลอยฟ้าล่ะ
มันไม่ใช่ตรงนี้
เอาละ
มันจะเหมือนแบบว่า เรา ขับรถอยู่บน บนสันสันเขาเลย
โอ้ เลาะริมเขาไปอะเนอะ
ซ้ายก็เหวขวาก็เหวประมาณนั้น
We met At a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past and all you carried on your back, it was so heavy.
ถนนลอยฟ้าครับ
เราถึงถนนลอยฟ้าแล้วเหรอ
มันก็คือทั้งเส้นนี้แหละลูก มันแค่บางบางช่วงก็แบบดูหวาดเสียวบางช่วงก็ไม่หวาดเสียว
We made up a language so our words can find
ไหมทางมันคดเคี้ยวเลี้ยวรถมากเลย เป็นเส้นทางที่เขาทำใหม่ ดูถนนก็รู้เลยว่าทำใหม่
No one gets me like you do. When I'm with you, the smoke begins to fade. When I'm with you, we can carry anything. When I'm with you, I'm ready for the ride. I hope you know I love you. I love you with my life. You think you're not so special, Dee Dee, but I found you in the desert like a pond of living water where I rest my running thoughts. I think you saved me. Didn't even know my throat was so dry.
เรานี้เราอยู่บนถนนลอยฟ้าอยู่นะเป็น
ใช่แล้วครับ
ใช่ เป็นเส้นจากภูทับเบิกไปที่ไหนนะอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะลงไปทางนี้แหละ แล้วเราก็ย้อนกลับบ้านไปบนเขาค้ออีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยนะครับ
สวยมาก แล้วก็อากาศดีมากๆ
ใช
แนะนำอยาก่ให้เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวเพชรบูรณ์ลองแวะมาเที่ยวกันนะคะ
จริงจริงจริงเส้นเนี้ยอย่าพลาดครับ ถนนโอเคปลอดภัย จากภูทับเบิกลงไปนะครับ
We met at a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past and all you carried on your back. It was so heavy until you met me. We made up a language so our words can finally match with what we're feeling for each other. Change our names so we can call on one another. No one gets me like you do. When I'm with you, the smoke begins to fade.
ไตตันคิดว่าเราจะหลงป่าไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันเนี่ย เจียตินรู้ไหม
ถ่ายเก็บไว้ได้ถ่ายเก็บไว้เลย เรารู้สึกว่าเรามาสวนเปล่าเปลี่ยวมาก
โอ้โหยังดีนะมีพี่กระบะ อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
เออแล้วมันก็ยังมืดด้วยนะ โอ้โห
พี่กระปะ
ตอนเนี้ยห้าโมงกว่าแล้ว เรา
โอ้เราคงไม่แวะเลย
เรา ไม่รู้เส้นทาง
แต่ตรงนี้ก็สวยนะ รอด้วย รอฉันด้วย ฉันตามเธอไปอยู่ เดี๋ยวฉันจะหลงป่านี้
ไตตันถ้าเราหลงป่าทำไงดีครับ
ไม่รู้
เอ้าอาตินถ้าเราหลงป่าทำไงดีลูก
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว
สงสัยเราต้องนอนในรถแน่เลยคืนเนี้ย พร้อมไหมอ่ะ
ไปในรถ ย้อนไปอยู่ไปนอนกระต๊อบกับข้างบนเขาเหมือนเดิมพี่กระบะ
พี่ก็หายไปแล้วอ่ะ
พี่กระบะ
ทำไงดีนะ
โอ้ยมีพระด้วย เอาละ
เราวังเวงเงียบเหงามากเลยนะ ไม่มีใครเลยเนี่ย
โอ้มันเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีใครเลยอยู่ในกลางป่าเนี่ย โอ้โห
วิ่งเร็วมาก
พี่กระบะ พี่กระบะจะรีบไปไหนครับ โอ้ยรีบไปไหนครับโอ้โหสวยมาก
เรากลัวหลงทางเหมือนกันนะเนี่ย
สวยมาก
เออ
พี่กระบะอยู่นั่นนั่นเอง
พี่กระบะครับรอด้วย
โอ้โห
ไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้วิวตรงนี้สุดยอด ทุกคนดูวิวสิ
เออเอาจริงๆก็มีแต่ป่าสองข้างทางนะ
นี่ยังดีนี่เป็นถนนปูเนี่ยถ้าเป็นถนนแบบสีแดงเนี่ย โอ้โหตื่นเต้นน่าดูอันนี้ ไม่รู้มาถูกทางหรือเปล่า
แค่อย่างน้อยแค่รู้ว่าตรงนี้มีคนขับอยู่
ใช่ มีคนสัญจรก็แสดงว่าอ่าเราปลอดภัยแน่นอน แน่นอนหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะ มันนานๆมาคันนึงโอ้โหถนนตรงนี้สวยมาก เวิ้งเข้าไปนู่นเลยดูเลย แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะกลับบ้านได้หรือเปล่าด้วยนะในเส้นเนี้ย ไม่เคยมาเลยครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตของพวกเราทุกคนเลยถนนเส้นเนี้ย
<laughs> ลุ้นลุ้นที่ว่าเราจะถึงบ้านกลับถึงบ้านกันกี่โมงแล้วเนี่ย
แล้วเป็นถนนที่แบบว่า ตัดเขาด้วยนะ โอ้โห ต้นไม้ก็เยอะเหลือเกิน ไอ้มีป้ายจราจรอยู่นะโอ้แต่มุมนี้ โอ้ทุกคน
โอ้ย
ทุกคน
อะไรนะเออไม่ใช่เขาเรียกอะไร
โอ้
เป็น roller coaster เลยอ่ะ
roller coaster เลยระวั
กลัวกลัวกลัว
ง
เราจะรู้ว่าตรงนี้มีรถมา roller coaster
โอ้โห
แม่ roller coaster เลย
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ย
พี่กระบะไม่รอแล้ว
ผจญภัยกันน่าดูเลยเนี่ย
โอ
พี่กระบะไม่รอแล้ว
้ ย จะอ้วกแล้วเนี่ย เอ้ยมีม้าด้วย
หมา
เอ้าม้า
ไม่ใช่หมา หมา
เขามาได้ไงอ่ะ
เข้ามาได้ไงอ่ะ
แต่นี้มีบ้านคนไงนี่ไง
อ๋อตรงนี้ดูแบบไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนเมื่อกี้แล้วลูก
โอ้ตรงนี้ปลอดภัยมีบ้านคนเต็มเลย
โซนนี้ใช่ โซนนี้เริ่มมีบ้านคนเยอะขึ้น
ไปกระบะไปขอบคุณมากครับพี่กระบะ
ถ้าเราหลงป่าป่าแล้วเราต้องนอนในป่าเอาตินเป็นไงครับ
ไม่โอเค
ทำไมล่ะ
นอนร้องไห้ทั้งคืนแน่
ใช่
ไตตันน่ะนอนในป่าได้ไหม อ่าพร้อมลุยใช่ไหมไตตันอ่ะ โอเค
จะไปลุยหาอาหารไปฆ่าหมา
อุ้ย
My thoughts can take a break. And I'm
ในที่สุดเราก็ออกมาจากป่าแล้วนะ มาสู่ถนนใหญ่แล้ว
โอ้อยู่ปลอดภัย
เราหลุดมาจากป่าแล้วครับพี่ออสติน
โล่งอก
อ๋อนี่สู่เส้นทางถนนใหญ่แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านกันนะ
โอเคปลอดภัยแล้วครับไม่หลงป่าแล้ว
ไปเจอกันอีกทีที่บ้าน โอเคนะครับ